สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางไกลทางไกลทางเมืองไทยทางเมืองนอกทางไต้หวันนะครับผมเนาะเอาขอบคุณขอบคุณพี่น้องอยู่ดีไม่ห่างกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีไม่ห่างกันบ่เนาะครับผมเนาะเอาเป็นจังไดกะ มอบความสุขคือเก่าครับผมเป็นห่วงกันอยู่ดีไม่ห่างกันเนาะพี่น้องเนาะเอาขึ้นฮอดกันนี้คือเก่านะครับผมเอาพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเนาะกับช่องบ่าวพัดคนเดิมแล้วก็พัดพารวยพี่น้องครับผมทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube พี่น้องครับผมเนาะเอาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกด Subscribe ไว้ให้นำนะครับผมเนาะ แล้วก็กดหัวใจนะครับผมเนาะผู้ใดอยากมักแนวทางแบบนี้ก็มาลงให้ฟรีๆคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเนาะเอาพี่น้องครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็มาตามกันต่อนะครับผมกับแนวทางรวยอีกแล้วนะครับผมเนาะพี่พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง ไทยบ้านเฮา ถามหากันเข้ามาหลายครับนะครับผมเนาะว่าเมื่อใดจะมาลงให้หวยรวยอีกแล้วเอามาลงให้เบิ่งแน่ครับเพราะฉะนั้นแต่ผมก็เลยเฮ็ดคลิปสั้นลงไปทีนึงแล้วพี่น้องหลายท่านอาจยังบ่เห็นเนาะครับผมเนาะเอาว่าเป็นหยังคลิปนี้มาจัดให้อีกคือเก่านะครับผมเนาะกับรวยอีกแล้วนะครับผมงวดหนึ่งกคหกเจ็ดพี่น้องครับเอาแต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมงวดที่หนึ่งพี่น้องมาเบิ่งงวดที่ผ่านมาหลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับผมเนาะหลายท่านที่ยังไม่เคยตามผมยังไม่เคยเห็นผู้ใดเห็นแล้วก็เบิ่งไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับผมเนาะนี่ เด่นสองตัวมันจีเขาอยู่ตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อแต่ละงวดนี่เขาทุกงวดพี่น้องครับผมสองตัวนี่ตัวเด่นนี่เขาทุกงวด บ่ตัวหนึ่งกับตัวหนึ่งครับผมเนาะอ่าเอาผู้ใดมากแบบเอาชั่วๆกันนี่เอาเอาอยู่นี่เอามี มีสองตัวอยู่นี่เขาตัวหนึ่งแน่นอนครับผมนี่จับคู่มันก็เขาสี่ศูนย์พี่น้องเนาะมันก็เขาอยู่แล้วเพราะว่ามันจับคู่คล้ายๆว่าหลุดนะครับผมเนาะเออหลุดวิ่งเนี่ยครับผมเนาะ เข่าสี่ศูนย์ศูนย์สี่อยู่ตรงนี้ครับผมเนาะอ่า ก็ถือว่าแม่นตัวเด่นนี่สองตัวนี่เขาตัวหนึ่งก็ถือว่าแม่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับสายวิ่งก็ก็แน่นอนอยู่เอามางวดนี้ผู้ใดรอติดตามกันอยู่ผู้ใดอยากได้มาเด้อพี่น้องเด้อเอาเตรียมแคปหน้าจอครับผมมาแล้วรวยอีกแล้วนะครับผมหนึ่งกคหกเจ็ดพี่น้องครับผมเนาะนี่ เลขแปดทิศพิชิตความจนพี่น้องครับผม หวยทองคำพี่น้องเนาะหวยทองคำปลดหนี้ ปลดหนี้หนีจนพี่น้องครับผมอ่าแล้วครับผมหนึ่งกคหกเจ็ดงวดนี้ให้เด่นหนึ่งโอเด่นห้ากับหกพี่น้องครับผมหกกับห้าเด้อตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อมักตัวใดครับผมระหว่างห้ากับหกพี่น้องหรือว่ามักทั้งสองตัว ครับผมสายวิ่งสายหลุดออกไปได้ครับผมเนาะจับคู่กับอยู่ประมาณนี้ครับผมห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะครับแล้วก็หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ หกเจ็ด หกแปดหกเก้าพี่น้องครับผมสองตัวนี้มาตัวหนึ่งแน่นอนครับผมฟันธงครับผม มาตัวหนึ่งแน่นอนเพราะว่าทุกงวดนี่มันมาตัวหนึ่งทุกงวดครับผมเนาะจับคู่ให้กับเขาถ้าว่าบ่ลงทุนหลายพี่น้องตัวละบาทสองบาทเท่าที่ได้กำไรบ่ครับผมเนี่ย ตัวละบาทเนี่ยมันคิดได้กำไรว่าเฮาลงทุนเบิดนี่พี่น้องครับผมเอาลองเบิ่งเด้อลองไปพิจารณาเบิ่งเอานะครับผมเนาะตอนกับแมนอยู่สองตัวนี่พี่พี่น้องเลือกเอาหรือว่าเอาทั้งสองตัวไปเป็นข้อมูลกันก็ได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับในงวดนี้นะครับผมมาอีกคือเก่าครับผมมาตัวหนึ่งคือเก่าเพื่อมาสองตัวพร้อมงวดนี้ครับผมเนาะเอาฝากไว้ซ้ำนี้พี่น้องครับผมกับแนวทางชุดนี้ผู้ใดเห็นแล้วผู้ใด นั่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดถ่ายอยู่กับแคปหน้าจอเป็นข้อมูลกันนะครับผมเนาะผู้ใดยังบ่มั่นใจก็บ่เป็นหยังบ่ตามครับผมนะอ่าความมักความชอบของแต่ละคนบ่คือกันพี่น้องเด้อเอา นะครับผมเนาะอืมความมักบ่คือกันพี่น้องมักไผมักมันนะครับผมเนาะบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเขาว่าเขาบ่ว่ากันนะครับผมเนาะอ่าผมมาลงให้พี่น้องเข้าไปเป็นข้อมูลกันพี่น้องก็พิจารณาเอานะครับผมเนาะใช้สติในการตัดสินใจทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะพี่น้องเนาะเอาอย่าลืมพี่น้องครับผมเบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเนาะแนวทางแบ่งปันให้ฟรีๆแค่กดหัวใจให้ซื่อๆพี่น้องก็กดบ่ได้สบ่กดให้ผมเนาะพี่น้องเนาะกดซื่อๆเนาะพี่น้องจิ้มกดไปก็ได้แล้วพี่น้องเนาะอย่าขี้ถี่หลายเด้อคนขี้ถี่เขาเอาบ่ถือหวยได้พี่น้อง นะครับผมเนาะอ่าหายใจหายใจปั๊มๆไว้ครับผมเนาะเออพอหายกันไปได้ก็หายกันไปคือผมนี่ผมไม่ได้คิดค่าเสียหายอย่างนั้นพี่น้องครับผมไม่ได้คิดค่าตอบแทนอะไรนะบ่หวังผลทั้งใดทั้งสิ้นว่าใจเฮามากครับผม ใจรักรักมากด้วยนะครับผมอยากให้พี่ให้น้องเฮายิ้มได้หัวเราะได้มีความสุขกันแต่ละมื้อแต่ละเว้นนะพี่น้องเนาะหวยลาวหวยพัฒนาหวยฮานอยก็มีลงให้ทุกมื้อเขาแด่ว่าเขาแด่รุดแด่ว่าเขาแด่ก็ตามธรรมดานะพี่น้องเนาะเอาฝากไว้ตรงนี้พี่น้องครับผม นะครับผมเนาะบ่เจ็บบ่จนนะพี่น้องเด้อรวยๆนะครับผมเป็นเศรษฐีกันทุกคนสำหรับวันนี้สามตัวตรงๆสองตัวตรงรางวัลที่หนึ่งกันทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเด้อเอาขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม